พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ หน้านี้เป็นหน้าฝนครับ ซึ่งโรคหนึ่งที่มักระบาดในหน้าฝนหน้า ที่มีความชื้นนะครับ นั่นก็คือโรคลัมปีสกินครับ ที่มักเกิดน้ำสัตว์วัวควายนะครับ โรคลัมปีสกินนี่ก็คือเป็นโรคเป็น เชื้อไวรัสชนิดหนึ่งครับ หน้านี้ก็แมลงดูดเลือดก็สิหลายครับนะอาการก็คือ เป็นตุ่มครับเป็นตุ่มกลมๆขึ้นตามตัวนะครับ ซึ่งงัวน้อยตัวนี้ก็อายุสี่เดือนครับที่กำลังเป็นนี่ครับนี่ครับเป็นตุ่มตามตัวนะครับเป็นตุ่มเม็ดกลมๆครับ โรคนี้ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วครับ ก็คือรักษาตามอาการไปก่อนครับ คือบ่มียารักษาโดยตรงนะครับ รักษาตามอาการ ถ้างัวมันเสื่องซึมนะครับ หรือเป็นไข้ก็ให้ยาลดไข้ลดปวดไปครับ ลักษณะสี่คือยังบ่ทันแตกครับนี่ครับยังบ่ทันแตกนะครับ งัวสดชื่นอยู่กะบ่มีปัญหาหยังครับ ดูอาการเรื่อยๆ ลัมปีสกินก็คือโรคผิวหนังแหละครับ เกิดเป็นตุ่มเนี่ยครับตามผิวนะครับ การดูแลก็ดูแลตั้งแต่คอกนะครับ คอก ให้มันแห้งมันสะอาดนะครับ ให้มันจืดมันแฉะมันก็มีโอกาสเกิดโรคเกิดภัยได้นะครับ